Agri-Map เป็นแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารเชิงรุก โดยเป็นการบูรณาการข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตร จากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับใช้เป็นเครื่องมือบริหารจัดการการเกษตรไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้กับข้อมูลด้านการเกษตร โดยมีกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน จังหวัดบุรีรัมย์ถือได้ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหาด้านการปลูกพืชบนพื้นที่ไม่เหมาะสม ทำให้เกษตรกรได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่า ดังเช่นที่ตำบลโคกสะอาด อำเภอลำปลายมาศที่มีปัญหาด้านการทำนาในพื้นที่โซนเอ็นหรือพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม
โครงการนี้นะครับเดิมทีเดียวเนี่ยเขาปลูก ข้าวนะครับใช้ต้นทุนต่อไร่ก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับที่เป็นต้นทุนซึ่งจริงๆ 3,000 บาทนี่ต้องถือว่าเขาเก่งพอสมควรนะครับบางพื้นที่ใช้ถึง 4,000 กว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ขายข้าวได้นะครับผลผลิตออกมาต่อไร่ก็ได้เพียงแค่350 กิโลซึ่งต่ำมากเลยนะครับอันนี้ชี้ให้ชัดได้เลยว่า เขาปลูก ข้าวในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับใช้ต้นทุนต้องใช้ปุ๋ยใช้ เมล็ดพันธุ์นะครับต้องใช้น้ำใช้อะไรเยอะมากต้นทุนก็สูงนั่นแสดงว่าเขาไม่ควรปลูกข้าวอีกต่อไปนะครับขณะนี้โครงการนี้ก็เปลี่ยนเป็นอ้อยนะครับปรากฏว่าการปลูกอ้อยในพื้นที่1ไร่เนี่ยเขาสามารถทำผลผลิตได้15 ตันนะครับต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณ 5,000 น่าจะเห็นได้เลยว่าเดิมเนี่ยทำข้าวเขาแทบจะไม่มีกำไรเลยต่อไร่ขณะนี้มาเปลี่ยนเป็นอ้อยได้ไร่ละกำไรนะครับประมาณ 10,000 นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความสำเร็จนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ
นายสุดใจสะเทินรำ ชาวตำบลโคกสะอาด เป็นเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวในพื้นที่ไม่เหมาะสม เป็นอ้อยโรงงานตามแผนที่ Agri-Map เนื่องจากต้องประสบภัยพิบัติภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วง น้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง ผลผลิตและราคาที่ไม่มีความแน่นอน ซึ่งข้อดีของการปลูกอ้อยโรงงาน คือสามารถทนต่อภัยพิบัติต่างๆ และได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และโรงงานน้ำตาล โดยสามารถรับทราบราคาล่วงหน้าได้
ก่อนนี้ก็ทำนาครับนาแถวนี้ก็ทำนาผมก็ทำนาแล้ว มันไม่ได้ผล มันไม่มีแต่แล้งกับแล้ง ก็เลยมีนักส่งเสริมชาวไร่อ้อยเขามาแนะนำพ่อเกษตรไออำเภอพ่อเกษตรนี่เขามาแนะนำให้ปลูกให้พลิกกลับมาปลูกอ้อยก็เลยลองมาปลูกอ้อยดูปลูกครั้งแรกก็ปลูกไม่มากหรอก 4-5 ไร่เลยครับ ก็มาปลูกแล้วมันได้ผลดี ไร่หนึ่งมันก็ตก15 ตัน15 ตันมันก็ไปขายก็อ้อยราคาตันละ 1,000 บาทไปขายก็ได้ 15,000 บาทมันก็รายได้ดีมาเปรียบเทียบกับข้าวแล้วมันคนละอย่างเลยครับขอขอบคุณ คณะ รัฐมนตรีและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่มา แนะนำมาช่วยเหลือ ชาวนาชาวไร่ครับ
สำหรับการปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรที่ไม่เหมาะสมโดย Agri-Map ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์มีเกษตรกรเป้าหมายในการดำเนินการในปี 2559 จำนวน 976 ราย พื้นที่ปรับเปลี่ยน 4,700 ไร่ ซึ่งเกษตรกรที่ดำเนินการตามแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับความต้องการของตลาด เกิดความสมดุลระหว่างอุปสงค์อุปทาน และคาดว่าเกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 ถึง 15,000 บาทต่อไร่ต่อปี